คนฝั่งนู้นเขาไม่มีสังกัด ไม่มีสังกัดนะครับ ไม่มีใคร นะพูดง่ายๆว่า ตัวคนเดียวนะ one man show พูดง่ายๆอยู่โดดๆเดียวๆนะเขาไม่ได้พูดเพื่อใครพูดเพื่อตัวเองนี่แหละ นะพูดไปก็เพื่อตัวเองทั้งนั้นหากินก็เพื่อตัวเอง มันชัดเจนนะครับ ไล่หนีให้หมด <laughs> โอ้ถ้าไล่ได้มันก็จบแล้วไงแต่แอดก็ไปดูนะ เอาบอกพูดง่ายๆแอดก็ไปดูฝั่งนู้นนะเขาก็มีคนดูเยอะมากนะ ทั้งนั้นที่เขาพูดมันได้มีเยอะอยู่เพราะอะไร ก็คนไปให้ความสนใจเขาถ้าคนให้ความสนใจเขาก็จะไม่หยุดหรอกบอกได้เลยไม่มีคำว่าหยุด เรื่องนี้เป็นไปได้ตลอด ใช่อันนั้นก็ถูกนะครับ <coughs> ช่องหายนะครับหนึ่งก็คือ กฎเกณฑ์กฎระเบียบนะแล้วก็ คนใหญ่คนโตนะครับ ถ้ามัน มีคดีหรือมีอะไรเนี่ยนะครับเราก็พูดไม่ได้ แล้วก็ผิดกฎ นะครับแล้วก็ผิดกฎ ระเบียบอันนี้ก็ช่วยไม่ได้นะ ก็อยู่ที่นั่นเขาก็มี FC ไปไปมาๆนั่นแหละนะมันไม่ได้เงียบหรอกนะเหมือนพวกฝั่งตรงข้ามเอาไปประโคมข่าว เอาไปตีข่าวว่าโอ้ยไม่มีใครมาดูแล้วไม่มีใครมาเยี่ยมเยียนแล้ว เป็นสถานที่รกร้างนะครับเป็นสถานที่ร้าง เขาก็ไปกันทำกิจกรรมกันมันก็อาจจะไม่ได้บ่อยก็สลับกันไปคนนั้นมาคนนี้ไปก็อยู่อย่างเงี้ยตลอด เห็นไหม มันชัดเจนไหม FC มันใช่อยู่แล้วนะครับเรื่องนั้นน่ะ เรื่องนั้นน่ะมันใช่อยู่แล้วเรื่องเอา แกไปเล่นเรื่องชู้สาวนะยังไงมันก็ เป็นการดูถูกนะครับเป็นการใส่ร้ายเลยล่ะ นะ ใครก็แล้วแต่ถ้าพูดพวกเรื่องนี้นะย้ำย้ำย้ำคิดย้ำทำย้ำพูดเรื่อยๆเนี่ยเดี๋ยวจะโดนจะนะเดี๋ยวจะโดนเอาบอกตรงนะครับเดี๋ยวจะโดนนะครับเพราะเป็นการใส่ร้ายเขานะ เป็นการใส่ร้าย ไม่ว่าฝั่งทางเราหรือฝั่งทางเขาเขาก็ยังพูดออกมานะครับว่าไม่เกี่ยวกับ ไม่เกี่ยวกับประเด็นชู้สาว นะ คนที่มีปัญหาด้วยกันน่ะมันก็ยังบอกว่าไม่มีเรื่องประเด็นเรื่องชู้สาวเลยแต่ ฝั่งตรงข้ามมันก็เอาไปเล่น มันก็พยายามโยงให้เป็นให้ได้ <laughs> สวัสดีครับเบิ้ลบีนะครับ เป็นโควิดก็รักษาสินะ มันเป็นอย่างนั้นแหละนะครับบอกตรงนะครับยังไงก็ต้องอยู่ นะ เราชัดเจนของเรานะครับเราออกมาเพื่อปกป้อง นะเราบอกเลยนะเรามีสังกัด นะ มีสังกัดที่แน่นอนมี หลักแหล่งนะครับ ทางฝั่งนู้นเขามีไหมไม่มีเขาพูดแบบเนี้ยเพื่อใครถามแค่นี้ก่อน เข้ามาพูดเนี่ยเพื่อใคร นะครับเพื่อสังคมเหรอ ถามว่าสังคมได้อะไรไม่เห็นได้อะไรเลย ได้อย่างเดียวคือบันเทิงนะได้คำว่าบันเทิงบันเทิง แค่บันเทิงเฉยๆได้ประโยชน์ไหมไม่มีไม่เกี่ยว นะ เถียงกันไปแก้คำแก้ข้อกล่าวหากันไปแก้ข้อกล่าวหากันมานะเป็นอย่างนั้นนะ มันชัดเจนนะครับ ยนยะเหลนะครับสวัสดีครับผมนะ นี่แหละนะครับเราถึงให้เห็นเนี่ย ว่ามันสร้างคอนเทนต์แต่ให้ความเสียหายกับคนอื่น เห็นไหมล่ะให้ความเสียหายกับคนอื่นสร้างประเด็นสร้าง ปัญหาขึ้นมา บางเรื่องนะครับมันตอนนี้พูดง่ายๆนะ FC นะตอนนี้นะที่มันพูดเนี่ย มันสร้างอะไรนะ ยัดเยียด ความผิดทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยที่เกิดขึ้นมาให้ป้าแปลงผัก มันทุกอย่างมันก็ใส่ที่ป้าแปลงผักอย่างเดียวว่าป้าแปลงผักพูดแบบนู้นพูดแบบนี้ทำให้ช่างใหญ่เขาเสียหายอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ อันนั้น มันก็เรื่องครอบครัวเขานะ หรือเขาจะพูดเป็นแค่เพียงคอนเทนต์เท่านั้น พูดแค่เป็นคอนเทนต์เท่านั้น มันไม่ได้มีอะไรก็คือ ถ้าช่างใหญ่เขาไม่พอใจเขาก็ว่าเองอะแหละนะเฮ้ยยังจะพูดมากนะอย่างงู้นอย่างนี้ก็ว่ากันไป นะ แล้วมันก็อ้างว่าตอนนี้ช่างใหญ่เขากลัว ป้าแปลงผัก ไม่กล้าจะเปิดเผยเรื่องอะไรไม่กล้าจะว่า ไม่มีหรอก เขาไม่พูดไม่อะไรกันเขาไม่ได้มีปัญหากันนี่เขาจะไปด่าไปว่าอะไรกันทะเลาะต่อหน้า FC เหรอมันก็ไม่ใช่ใช่ไหมล่ะ ป้าจะพูดแซะยังไงแซะอย่างงู้นแซะอย่างนี้มันก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่เพราะว่าเขาผัวเมียกัน นะเขาผัวเมียกัน มันเล่นไม่จบอยู่แล้วคือจะจบได้ยังไงนะครับเรื่องฝ่ายเราที่มันฟาดกันอยู่เนี่ยนะมันจะจบได้ยังไงถามแค่นี้ ถ้าคนอีกคนไม่หยุด นะอีกคนไม่หยุดไอ้คนข้างๆหรือคนฝั่งนู้นมันก็คอยแซะอยู่ คอยเอามาเปรียบเปยนะ เอามาเปรียบเปยซ้ายกับขวาเนี่ยเอามารวมกันแล้วก็พูดพาดพิงให้ถึงกันคือให้เกิดสร้างประเด็นอยู่ตลอดเวลา เหมือนกับแยงคนนี้แย่คนนี้มั่งแย่คนนู้นมั่งเนี่ยให้เกิดประเด็นมันก็ทนไม่ไหว นะทนไม่ไหวมันก็เกิดปัญหาเลย ก็ทะเลาะวิวาทะกันทางนี้เขาก็บอกว่า มึงไม่หยุดสักทีนึงมึงก็เล่นงานอยู่ตลอดเวลานะครับด่าเพื่อหาคอนเทนต์ เห็นไหม มันก็ชัดเจนอยู่แล้วที่เขาพูดมันก็ชัดเจนแหละนะครับ ถ้าเราไม่พูดถึงมันก็จบไหมล่ะจบ ถ้าไม่พูดถึงก็จบ ก็ไม่มีอะไร แต่ถ้าพูดถึงมันจะไปจบที่ไหน ก็โต้วาจากันไปโต้วาจากันมามันไม่มีคำว่าจบหรอก มันก็เอาเรื่องนู้นเรื่องนี้มาพูด มันมีพูดได้ทุกวันถ้าคนเราไม่หยุดพูดแต่มันก็มีเรื่องพูดโต้ตอบกันได้ทุกวัน นะ เพราะฉะนั้นเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยมันคอนเทนต์เป็นหนึ่งเลยล่ะเอาง่ายๆคอนเทนต์เป็นหลัก แล้วพยายามจะหยิบยกคำพูดของ คนฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเอามาพูดเอามาวิพากษ์วิจารณ์แล้วมันก็ด่าในตัวด้วย ยิ่งปอบเหลืองนี่ด่าในตัวเลยนะครับเป็นคนนิสัยอย่างงู้นนิสัยอย่างนี้มันก็ว่าไปเห็นไหม บางทีมันพูดจนลืมตัวบางทีมันใช้คำพูดหนักมากมันพูดลืมตัวเลยด่าแบบลืมตัวกูกำลังติดพันอยู่นะ ใส่แบบชนิดว่าลืมนึกถึงว่าไอ้หานี่มันเป็นแค่คอนเทนต์นี่หว่า แต่กูใส่จริงอ่ะใส่อารมณ์เข้าไปด้วยมันก็เลยสมจริงสมจังมาก มันไล่หนีไม่ได้หรอกคุณ AP นะครับมันไล่หนีไม่ได้มันก็ไม่ไปแอดบอกเคยบอกแล้วไง ระหว่างให้หนีจากที่นี่ไป กับโดดจากต้นยางลงมาเนี่ยมันเลือกโดดจากต้นยางลงมา <laughs> โดดจากต้นยางลงมายังมีโอกาสรอดนะอย่างดีก็แค่พิการไม่ตายแต่ถ้าออกจากนี่ไป นะมันตาย มันตาย นะเพราะฉะนั้น ไม่มีทางสละที่มันจะออกจากที่นี่ ไม่มี นะ ไม่มีแน่นอน ยังไงมันก็ไม่รู้เพราะละตอนนี้มันเป็นเสพติดไปแล้ว มันเป็นสารเสพติดอย่างหนึ่งไปแล้วมันไม่มีทางเลยที่จะออกจากที่นี่ไป จะบอกว่ามันด้านยังไงมันก็ยอมหมดเลย ด่ามันยังไงมันก็ไม่ไป นะ แค่เสมอคำว่าด่านะมันไม่สะเทือนหรอกคนพวกนี้เขาไม่สะเทือน เราต้องเอาเหล็กนะ เผาไฟแดงๆนะแล้วก็จี้ <laughs> นะประทับตาเหมือนไอ้งัวควายที่ประทับตาน่ะเผาแดงๆแล้วก็ประทับลงไปนะ อย่างนั้นมันไม่มีเลิกหรอกถ้าแค่พูดอ่ะภาษาพูดเนี่ยไม่ทำอันตรายมันได้แม้แต่ผิวหนัง ไม่มีและแม้แต่ความรู้สึก นะมันตัดเส้นประสาทความรู้สึกนั้นออกไปแล้ว ไม่มีความรู้สึก ของการที่ว่าโดนด่าแล้วจะรู้สึกไม่มี พวกนี้จะทนมาก เพราะฉะนั้น มันต้อง เผาเหล็กแดงๆนาบ <laughs> เอาจริงๆไม่มีทางแน่นอน มันไม่มีทางไปจากที่นี่แน่ๆหลายๆคนที่พยายามจะไปแล้วไปไม่รอดครับต้องย้ายกลับมาพูดถึงอยู่ดี เพราะอะไรล่ะไปแล้วมันไปไม่รอดเนี่ยถ้าไปรอดมันไปนานแล้ว ใครเขาไม่อยากจะมาพูดเนี่ยอายตัวเองก็อายนะเก็บความอายไว้ ใส่ลิ้นชักแล้วก็ใส่กุญแจไว้เลยไม่สามารถจะเปิดกุญแจออกมาได้เพราะมันอาย เพราะฉะนั้น คำว่าอายอ่ะสะกดคำว่าอายเนี่ย นะใส่ลิ้นชักนะครับ เก็บไว้ในลิ้นชักแล้วก็ใส่กุญแจล็อกไว้3ชั้นเลยนะห้าม มาออกมาเพราะถ้าออกมาเนี่ย ใส่ความรู้สึกตรงนี้เข้าไปเนี่ยมันจะไม่สามารถจะพูดได้เพราะ